ขอเสียงปรบมือให้กับทีมนี้รอบหนึ่งครับ10 ล้าน โอ้โหเย็ดเยี่ย ไม่ดูไม่ได้ ผู้ชนะนอกจากเข้ารอบสองแล้วจะคว้าเงินรางวัลพิเศษ10 ล้านบาท แค่นี้ ยอดทีมจากมหาวิทยาลัย กรุงเทพ ช่างเซมกรุงเทพเด็กเลี้ยงวัว แท็กซี่ ยอดทีมจากอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี เต้บ้านสวนเอ็มเอกชาติครับพี่น้อง โอ้โหมากสุดประวัติศาสตร์ครับ ไม่เคยมีคู่ไหนวิ่งกันเท่านี้มาก่อน แค่วงใน เงินรางวัลพิเศษครับ
ไอ้กัดนี่หว่า
10 million 10 ล้าน วงนอกไม่ต้องพูดถึงอันนั้นแล้วแต่ท่าน ขอให้โชคดีและมีชัยครับทั้งสองทีมครับ
ตัดยาเลยนะลุงตู่
ยอดฝีมือ มากประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ในนามของช่างเซกรุงเทพ อยู่ทางเอครับบังเนิร์ดเด็กเลี้ยงวัว ดาวรุ่งดวงใหม่แห่งวงการแดร็กเมืองไทย ไอ้หนุ่มร้อยแรงม้าจากอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี จันนาวาในนามของเต้บ้านสวนเอกชาติ ท่านผู้ชมครับนี่คือที่สุดแห่งที่สุด The best of the best ตื่นเต้นที่หาย สูงสุดในประวัติศาสตร์เมืองไทยครับร่วมกันเป็นสักขีพยาน NGO Thailand Super Festival บุรีรัมย์ Drag Track พร้อมแล้ว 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 ได้อยู่ไม่รู้ครับ แม้ว่าจะผ่านอะไรมามากมายครับแต่ก็ยังตื่นเต้นทุกครั้ง โดยเฉพาะคู่นี้ สูงสุดในประวัติศาสตร์เมืองไทย10 ล้านบาทจะเป็นของใครครับ พร้อมแล้ว เข้าไฟ ช่างแซมมาหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับ ไปได้ครับ ไปได้ครับ เหลือจะเชื่อ โอ้โห เรียบร้อย